こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢こんな夢いっぱいあるけど、みんなみんなみんな叶えてくれる、不思議なポッケで叶えてくれる。空を自由に飛びたいな。
はい、タケコプター。
あんあんあん、とっても大好きドラえもん。あんあんあん、とっても大好きドラえもん。
ตอนคริสต์มาสปาร์ตี้ โดเรมอน
หืมอย่าทำเสียงอ่อนแบบนี้สิ วันเนี้ยไม่ได้นะ ต้องออกไปข้างนอกอ่ะ
ผมยังไม่ได้พูดสักคำก็รีบห้ามแล้วเหรอเนี่ยเถ่าเอ้ย
อุ้ย ก็หน้ามันบอกอยู่ทนโทษว่าอยากจะขอให้ช่วยอะสิ
มันก็จริงแล้วนะผมอยากจะคุยด้วยสักหน่อยอะนะอยากจะที่กระซิบหน่อย
ทำไมต้องทำขนาดนั้นด้วยอ่ะ
ทำไมเนี่ยเหรอก็เพราะผมคนเดียวที่ไม่ได้ถูกเชิญให้ไปงานคริสต์มาสปาร์ตี้ที่บ้านของซูนิโอนะดีผมเจ็บใจจัง
มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนี่
ใครๆก็ไปกันหมดเลยรู้ไหมมีต้นคริสต์มาสสูงตั้งเมตรหนึ่งน่ะแล้วก็มีร้องเพลงมีขนมกินเยอะแยะไปหมดเลยผมอยากไปอ่ะ
อย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยเรื่องร้ายแรงมากเลยนะชิซุกะจังก็ได้รับเชิญไปด้วยแต่ผมคนเดียวไม่ได้ไปอ่ะ
ผมเข้าใจความรู้สึกนั้นนะแต่ว่าอย่าไปสนเลยนะไอ้ปาร์ตี้นั่นน่ะ
แต่ว่าผมสอนนี่นะผมอยากจะไปไปอยากจะไปไปอยากจะไป
ถ้าเอาแต่ร้องไห้มันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอกไม่แน่นะผมอาจจะช่วยได้ก็ได้นะ
ฮะจะให้อะไรอีกเหรอ
เปล่า
เฮ้ย
จำได้ว่าเมื่อปีที่แล้วนี่มันก็ยังมีอยู่นี่นะไปอยู่ไหนนะ อ๋อนี่สองคนหาอะไรกันอยู่เหรอจ๊ะลูกฮะ
ต้นคริสต์มาสของปีที่แล้วนะฮะ
อ๋อต้นไม้นั่นนะแม่ทิ้งไปแล้วนะ
อ๋อทิ้งไปแล้วเหรอ
ก็ใช่มาตั้งสามปีแล้วมันเก่าแล้วก็โทรมจะตายไปนะลูกถึงจะเก่าแก่ยังไงก็เอามาซ่อมแซมให้เหมือนใหม่ก็ได้นี่ครับแม่ ถ้าอยากได้มากแล้วก็คืนนี้แม่จะซื้อมาให้ใหม่นะจ๊ะลูก
คืนนี้มันไม่ทันแล้วล่ะครับโถ่เอ้ย
หอ
อันเนี้ยที่บ้านของซูนิเออคงจะ โดเรมอนไม่มีทางอื่นอีกแล้วเหรอฮะ
กำลังคิดหาทางอยู่เหมือนกันน่ะไม่รู้จะทำไงดีเหมือนกัน
นี่ Merry Christmas เฮ้ยโดเรมี่เหรอ
โดเรมี่เหรอ
ทำไมถึงดูซึมๆไปล่ะ
ก็มีเรื่องกลุ้มใจนิดหน่อยนะ
รู้แล้วล่ะนะเรื่องต้นคริสต์มาสของโนบิตะซังใช่ไหมนี่ไงมาแล้วต้นคริสต์มาสน่ะ
ฮะจริงเหรอมีของแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
มาแล้วต้นคริสต์มาสเหรอ
อ่ะ ก็แค่เอาเมล็ดเนี่ยปลูกลงไปในดินแล้วก็ใช้ไฟฉายเร่งโตฉายลงไปอ่าแค่นี้มันก็หมดเรื่องแล้ว
อุ้ยเสร็จเลยอ่ะนี่ต้นคริสต์มาสต้นนี้ยังขาดอะไรอีกนะ
เอ๊ยยังขาดอะไรเหรอ อ๋อรู้แล้วหิมะยังไงอะไม่มีหิมะตกเลยนี่
หิมะเหรอ ถ้าจะไม่ตกหรอกนะ พี่ชายถ้าใช่ไอ้นั่นล่ะ
หิมะพลาสติกนั่นน่ะเหรอ
ไม่ใช่หิมะของปลอมแต่เป็นหิมะจริงๆที่เอามานั่นนะ
รู้แล้วเครื่องทำฐานหิมะ
และนี่อะไรฮะ
ก่อนอื่นก็ต้องหาเมฆที่มีหิมะแล้วก็ใช้เครื่องเนี่ยดูดรวบรวมเอาไว้อ่ะนี่คอปเตอร์ไม้ไผ่ใช้ตามหาเมฆหิมะกันนะอ่ะ
อืม ดูนั่นเมฆก้อนนั้นน่ะเออเมฆหิมะนี่นะ
ดีแล้วล่ะต้องเอาเครื่องทำฐานหิมะเนี่ยติดเอาไว้ที่นี่นะ
ยอดไปเลยรวบรวมหิมะได้เยอะขึ้นทุกทีเลยเจอหิมะก็มาเริ่มเลย
เออหนาแค่นี้ก็คงจะใช้การได้แล้ว
หุยเจ๋งเจี๊ยบเลยเป็นหิมะจริงๆด้วยแต่ว่าเราจะเอากลับไปยังไงล่ะฮะฮะว่าจะเอ้ย
ก็ใช้เครื่องเนี่ยขับเคลื่อนหิมะไปได้ด้วยยังไงเล่า
เฮ้ยเจ๋วไปเลย
ไง
อืม
งานเนี่ยฮารุฮารามากใช่เปล่า
ซินิโอและโนบิตะล่ะ
หมอนี่ไม่ได้มาหรอก
ทำไมล่ะ
อ่ะก็ไม่ได้เชิญนี่โนจะแอนโน
เออใช่แล้วนะถ้ามาแล้วก็งานคริสต์มาสปาร์ตี้เราต้องกร่อยแน่เลยนะ
ใช่แต่หมอนั่นน่ะซื่อบื้อจะตายไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย
อ่ามาครบแล้วก็เริ่มงานได้แล้วเนี่ย
เออจริงสินะอันนี้ทุกคนไม่ต้องเกรงใจปาร์ตี้เริ่มแล้ว
เย่
เย่
เต็มที่เลยจ้า
ฮะเฮ้ย เฮ้ย สวยจังเลยต้นคริสต์มาสของใครอะ ฮะ
เฮ้ยชิซุกะจัง
อ้า ขอโทษด้วยนะที่ทำให้ชิซุกะตกใจอ่ะอาโนบิตะสร้างมาเองเหรอ นี่หิมะจริงๆด้วยเหรอเนี่ย
ใช่เลยล่ะเอามาจากท้องฟ้าเลยนะ
จากท้องฟ้าเลยเหรอ
อืมเดี๋ยวเลมี่จะเป็นต้นคิดอ่ะถ้างั้นนะมาฉลองคริสต์มาสปาร์ตี้กับพวกผมเอาไหมล่ะ
อ่าแล้วจะพาเพื่อนๆมาด้วยได้หรือเปล่าล่ะ
อืมแล้วแต่ชิซุกะจังแล้วที่บ้านซินิโอะล่ะทำไง
ทางนี้ดีกว่าตั้งเยอะนะ
ใช่ย่อได้ฉลองคริสต์มาสกับชิซุกะจังแล้
สวยจังเลยนี่ซื้อถึงเป็นต้นไว้คริสต์มาสน่ะ
แต่ไม่มีขนมไม่มีของขวัญนะจะบอกให้
เฮ้ยหิมะเป็นของขวัญพิเศษสุดนี่เรามาเล่นปั้นตุ๊กตาหิมะกัน
อ๋อเอาตัวโตๆเลยนะ พี่ชายอย่ายอมแพ้โนบิตะนะต้องทำให้ตัวโตกว่าด้วยนะ
เออ เออ เออเออได้ได้หนักหนักเอาการเลยนะเนี่ย
เออ เฮ้ยหิมะนี่เนาะใช่ใช่
เฮ้ยหิมะนี่
นี่ดูนี่นะนี่เป็นบ้านจัดหน้าเปล่าไม่มีอะไรเลยดูน
ใช่
อ๋อนี่
ชอบ
ะ
นี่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 ข้างนอกก็มีหิมะด้วยอ่ะ
มีหิมะด้วย ไม่โกหกละมั้งไม่เห็นมีเออนี่ไงพูดจริงๆนะมีต้นคริสต์มาสมาหือมาด้วยแล้วนะ
เฮ้ย
เฮ้
ไอ้พวกนั้นอะทั้งกินทั้งดื่มของฉันแล้วอะ
เราลองไปดูกันบ้างดีไหม
โอ้โหแจ๋วไปเลยเยี่ยมไปเลย
เยี่ยมเลยค่ะ ชอบจังเลยหิมะ
อ๋อมาอยู่ที่นี่กันหมดเลยอ่ะ
นั่นมันอ่ะชิซุกะจังก็อยู่ที่นี่ด้วยอ่ะ
รู้แล้วเจ้าหมอน่าจะเป็นตัวการแน่ๆเลยอ่ะ
จะจัดการกับมันยังไงดีใจแอนฮะ
อ่าดีปล่อยเป็นหน้าที่ของฉันแล้วกัน
อืม
ทุกคนสนุกกันใหญ่เลย
ดีจังเลยดีจังเลย
เขาสนุกกันใหญ่เลยนะ
จริงด้วยสวยดีจังเลยนะ
พี่พี่ชายไอ้นั่นไอ้นั่นนะ
ฮะฮะไอ้นั่นเหรอ
สวนสนุกกันดิ
เขียนลงบนกระดาษนี่แล้วก็ไปใส่ในเครื่องฐานหิมะไม่ว่าอะไรก็ทำออกมาได้ทั้งหมดเลยอ่ะ
จริงเหรอผมอยากจะได้กระดานเลื่อนนะนะ
ฉันอยากได้ถ้วยหมุนน่ะ
ของฉันเอาชิงช้านะ
เอาละจะใส่ภาพวาดลงไปในนี้แล้วนะชุบ
ว้าวยอดไปเลย ผมอยากจะเล่นกระดานลื่นนี่นะ
ต่อไปก็เป็นของชิซุกะกับโดเรมิ เฮ้ย
ว้าว
ฮะดูนะเด้
ดูนะสวนสนุกกันนะเดี๋ยวดิ
อ่ะฮะอ่ะอ่ะชอบชอบชอบ เป็นคริสต์มาสที่วิเศษจริงๆเลย
เฮ้ยต้องยกความดีความชอบให้โดเรมอนกับโดเรมี่จังเขาอะนะ
เฮ้ยชมกันมากเกินไปแล้ว
ฮะ
เฮ้ยถอยไปเลยถอยไป
ทำอะไรเนี่ยใจแอนเหรอ
ฮะ
ฮะ
อุ้ย
ไม่อย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่งตอนนี้ที่ตรงนี้เป็นของเราทั้งหมดพอนายหลีกไปไม่งั้นชนแหลกนะจะบอกให้
ใช่แล้วใช่แล้วเล็กไป
ผู้จาเห็นแก่ตัวที่เล่นเป็นของทุกคนนะจะบอกให้
โอ้ยหนวกหูนะพวกนายทำลายงานปาร์ตี้ของฉันยับเยินยังจะหืออีกแล้วปะโต
เรื่องนั้นมันไม่เกี่ยวกับผมสักหน่อยนึง
ผมก็ไม่รู้นะ
ว่าไงนะ
ทนไม่ไหวแล้วลุยเลย
ฮะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยหยุดเลยหยุด
เอ๊ะหยุดนะ
โดเรมอนโดเร
เลยหน่อยหน่อยหน่อย
นี่หยุดนะ
มอน
หน่อยเฮ้ย
เอาอะไรอะไรแกลุยเลย
โอ้
เฮ้ย
เอา
ย
เอานับไปนับไป
โดเรมอน
เฮ้ยหยุดดิอ่ะอ่ะอ่ะ
อยู่ตรงนั้นอ่ะ
โอ้ย
โอ๊ย
นี่
อุ้ยนั่น
ยั่วขึ้นมาจริงๆแล้วคราวนี้พวกแกตายแน่ต้องอัดให้เละเลยมาตุบตับตุบตับตุบตับนี่
เอาเลยนี่ตับ ตับ
นี่นะอย่าทะเลาะกัน
เททุทะ นี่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 
ที่เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะนี่โอ้โอ้
เดี๋ยวเอ้ยเอ้ยเอ้ยอ่ะอ่ะเอ้ย
เดี๋ยวจะฮะ โดเรมี่นี่
อุ้ยเพลงเพราะจังเลยนะ แล้วพวกเราทำไมมาทะเลาะกันอยู่ได้เนี่ยฮะ
ก็เพราะเออเพราะพวกเราไม่ได้รับเชิญงานปาร์ตี้ของโนบิตะนะเด้
เออไม่ซะหน่อยอะ
ผมเชิญเองอะ
จริงเหรอให้พวกเรามาร่วมงานปาร์ตี้ที่นี่ด้วยอย่างนั้นใช่ไหม
อืมช่วยอยู่แล้ว
ดูเหมือนว่าทุกคนจะเป็นเพื่อนกันแล้วนะ ดีจังเลย
เป็นเรื่องดีแน่ๆเลยถ้าทุกคนรักสามัคคีกันนะ
ขอบใจมากนะโดเรมิจัง
ทุกคนต่อไปนี้ก็จะเป็นสุดยอดของปาร์ตี้ในวันนี้
ทำอะไรเหรอโดเรมอน
ทุกคนมารวมพลังบนฐานหิมะนี่ แล้วก็มาร้องเพลงร่วมกันเลย มาแล้วเข้าแล้วเข้า
เท่ชะมัดเลยเอาเลยเอาเลย
เริ่มออกเดินทางได้
ひどい。
ดีมากดีมากอ๋อแย่แล้วจะแอนอยู่ด้วยว่ะเฮ้ยเฮ้ยทำไงดีทำไงดี
อ่าสุดยอดของงานต้องให้ประทับใจต้องฉันเป็นเสียงนำ อ๋อ